ศัตรูที่อันตรายที่สุด คือศัตรูที่รอคอยโอกาส สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอเสนอตอนสุมาอี้แสร้งป่วย อีกหนึ่งกลยุทธ์สุดแยบยลของสุมาอี้ จากเหตุการณ์สุมาอี้แสร้งทำตัวอ่อนแอเพื่อหลอกศัตรูก่อนจะยึดอำนาจทั้งหมดในภายหลัง ในสงครามศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่คนที่ใช้ดาบหรือทหาร แต่คือคนที่รอเวลาได้เก่งที่สุด และนี่คือกลยุทธ์ของสุมาอี้แสร้งป่วยเพื่อลวงศัตรูก่อนจะโต้กลับอย่างเฉียบขาด หลังจากโจโฉและโจผีล่วงลับ อำนาจในวุยก๊กตกเป็นของโจซังจักรพรรดิหนุ่มที่ไม่ไว้วางใจสุมาอี้ขุนนางฝ่ายตรงข้ามจ้องจับผิดเขา และต้องการลดอำนาจของตระกูลสุมาให้สิ้นซาก สุมาอี้รู้ดีว่าหากแสดงอำนาจมากเกินไป เขาจะถูกกำจัดแน่นอน ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะแสร้งทำตัวอ่อนแอ เขาทำให้ศัตรูคิดว่าเขาไม่มีพิษสงอีกต่อไป และทุกคนก็หลงกล และเมื่อเวลามาถึงขณะที่ศัตรูของเขากำลังเพลิดเพลินกับชัยชนะ สุมาอี้ก็ลงมืออย่างเด็ดขาด เขายึดอำนาจในพริบตากำจัดทุกคนที่คิดจะต่อต้าน และกลายเป็นผู้ปกครองตัวจริงของวุยก๊ก บางครั้งผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือผู้ที่รู้ว่าเมื่อใดควรซ่อนเล็บ ศัตรูที่อันตรายที่สุด คือศัตรูที่รอคอยโอกาส คุณคิดว่ากลยุทธ์นี้ฉลาดแค่ไหน คอมเมนต์บอกเรา และอย่าลืมติดตามเพื่อรับชมกลยุทธ์ลับของสามก๊กในตอนต่อไป